อ่ะสวัสดีนะครับ ทุกคนวันนี้หนูพีมาดูงานนะครับ ดินแดนไดโนเสาร์นะครับ รอบแรกนะครับ เข้ามาแล้วกลัวนะครับ รอบนี้ดูตื่นเต้นกันมากเลย นำไปนำไปหนูพีนำมาป้าไปนี่น้องหนูพีเป็นคนนำไปนะครับ อันนี้หนูพีนำไปดูแล้วว่าตัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ ตัวนี้ชื่ออะไร
มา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 เล่นสิ
ดูดูนี่นี่ดูอาการของหนูพีนะครับ เจอไดโนเสาร์
มาเล่นสิป๊าป๊า
ชื่ออะไรมันชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไร
ป๊ามาช่วยไอ้รัวรัวค่ะหัวละ
โอ้โหเก่งมากเลย น้องน้องพีบอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อ ชื่อไดโนโซลัสนะครับ พูดเก่งมากเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้
กับพี่
อันนี้ก็ตัวใหญ่เลย หนูพีบอกเป็นนก
เป็นรถที่เป็น แต่กับต่อที่มีนะคะ
อ่าครับ อันนี้อาการอากับกิริยารอบสองนะ รอบแรกเข้ามานี่ร้องกลัวนะครับ รอบสองนี้เข้ามาดูนะครับ โอ้โห ไม่กลัวแล้ว รู้สึกว่าจะเริ่มคุ้นเคยแล้วรอบสอง อาใครมาเที่ยวได้นะครับ เซ็นทรัลมหาชัยนะ อันนี้ตัวใหญ่ไดโนเสาร์ ลองแวะมาเที่ยวกันดูนะครับ ยี่สิบเจ็ดถึงสิบสามธันวานะครับ ใครมีลูกก็แวะกันมาดูได้นะครับ ที่เซ็นทรัลมหาชัยนะครับ ลองดูนะครับ
ตัวนั้นไอ้ไอ้ไอ้ปากกระจอกมันแบบ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร อ่ะหนูพี่นำหน้าไป หนูพี่นำหน้าไป ชื่ออะไรลูก
มะเขือเทศ
ไปเดินไปดูนี่นะครับ อากับกิริยาของเด็กน้อยนะครับ ที่เห็นไดโนเสาร์นะ
ไปดู
ซื้อไดโนเสาร์ไว้เยอะมาก อันนี้มาเจอไดโนเสาร์
ป๊าป๊าไปดูตัวการจะถ่ายรูปไปไหน
อ่ะไปไปหนูพี่เดี๋ยวฟ้าถ่ายรูปให้เราไปดูแล้ว
แค่
นะ เอาตัวไหนเอาตัวไหน เดินไปดูเราเดินไปชี้กันแล้ว ปล่อยปล่อยมือไม่ต้องกลัวเดินนำหน้า เดินนำหน้าเลยลูก อันนี้จะมีกลัวนิดหน่อยดึงเสื้อไว้นะครับ อันนี้หนูพีออกจะกลัวนิดนึง อันนี้มาแล้วเดี๋ยวเจอตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ไหมครับ ตัวใหญ่ไหม
ตัวอะไร
ชื่ออะไร
มันมันไม่
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
มันไม่เกิดอ่ะตัวนี้
ตัวนี้ชื่ออะไรลูก
ทำไม่ ป๊าจับจับตัวนาที จับมา
จะจับเหรอจับไม่ได้ขอห้ามเข้าลูก
ทำไม
ขอห้ามเข้านู่นตัวนู้นไหมตัวนู้นลองโชว์เร็วๆทีเล็กเร็วไปหาทีเล็กก่อนเร็วทีเล็กเรียกอยู่
มาไหน ที่เรียกกัน
ใช่ทีเล็กไหมครับ
เฮ้ยเราเราเชีย
อ่าตัวนี้ทีเล็กเปล่านี่ตัวใหญ่นี่นี่
มาทำอะไรอยู่
ไปเดินไปเดินไป
ขอกับ
นี่นะครับ ตัวนี้เป็นทีเล็กนะตัวใหญ่
กับพี่พี่คะ ขาอยู่
น้องพีไปน้องพีไปดูต่อ ชอบไหมครับ มาเที่ยวดูไดโนเสาร์ชอบไหม ชอบไหมครับ ชอบไหมลูกอ่ะดูดิยืนยืนยืนดู โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย อันนี้หนูพีก็มาดูตรงนี้น่าจะเป็นทีเล็กนะ ทางนี้ทางนี้หนูพี หลงหลงหลง อ่ะไปเดินดูชอบตัวไหนอีกแล้ว
ป๊าไปดูตัวนั้นกันทัน
โอเคก็คร่าวๆประมาณนะครับเซ็นทรัลมหาชัยนะครับ งานชมไดโนเสาร์นะครับเด็กก็จะเยอะหน่อยงานนี้ที่วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมีเด็กๆมากันเยอะแยะเลย
เรียกกระตุงกระตัว ตัวน้องกระจอกแค่